นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนไปค่ะ หันทางกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน สวนตะวันนะคะนั่ง กล้องแบบนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูค่ะบ้านหลังนั้น บ้านในฝันมาสร้าง สวยงามค่ะ สวนในนี้มีอะไรมั่งเอ่ย ในนี้มีอะไรมั่งคะยังไม่ได้เดินดูเลยนะเนี่ย สวยงามนะคะกินไม่ได้ ลูกแดง ดูองุ่นค่ะ องุ่นไร้เม็ดองุ่น ลูกเล็กนะคะดกมาก ดูค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย อันนี้นะคะองุ่น What is it now? แต่ De lige laver, eller hvad? De ser nyt ud.
Ja, de hedder, nej, det tror jeg ikke. De er fra,
Er det konghat?
Ja, det er en kongekrone, det der, men det,
หมวกของพระเจ้าแผ่นดิน
det er fra Eremitage, står det. Det er ved siden af Tyrhavsbakken.
Ja.
Det er et jagttrofæ.
Ja, men det ser det nyt ud.
Ja, det er det ikke.
โอเค สวยงาม ไปค่ะ โอ้ยสะออนองุ่นเนาะค่ะพี่น้อง ต้นน้อยเดียวดก ผักดกแน่
Det er fra 1890.
อ๋อโอเค เบิ่งค่ะบ้านหลังนั้นงามเนาะ เนาะ ป่าไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้องเห็ดหลายหลาย ฟังแต่เสียงเอาเด้อค่ะพี่น้องเห็ดหลายหลาย แต่ก็บ่ได้ไปหาไปเบิ่งเด้อค่ะ แถวนี้แพงเด้อค่ะที่ไอ้บ้านหลายหรือ บ้านหลายหรือว่าซั่นอพาร์ตเมนต์เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ กลับแล้วเด้อค่ะ
Ja, tak.
อันนี้ โอ้ยกล้องคือเป็นจั่งซี้เนาะคือเป็นสั้นๆ เข้ามาชมฟรีเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เสียเงินค่าเข้าเด้อค่ะ We got it for come in. Be free for come in and looking. กลับแล้วค่ะ ชมต่อเลยค่ะ กลับแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เข้าไปชมในสล็อตนะคะ คนเยอะมาก กำแพงค่ะกำแพงหนามากนะคะ เราชม Vi andre går den vej, vi skal gå den vej og kigge.
Ja, vi har gået der.
Hvad?
Vi har da været inde og se slot.
Hvad?
Vi har da været inde og filme derinde.
Hvornår?
Sidste gang. Jeg har taget billeder af dig.
Ja, men ikke nu. Men ikke i dag.
Er det ikke hvad? Nej, ikke i dag.
Nej, i dag vi skal uploade med som YouTube. ชม ภายในนะคะเนี่ย นี่ค่ะคลองน้ำนะคะ ทะลุ Det kan ikke gucken her sådan her. Det er god sten. Det kan godt. ไปค่ะ ชมข้างใน นานแล้วนะคะอ๋อมาเจอคนแต่งงานนะคะตรงนี้ เหมือนเคยอะไรอะ ถ่ายลงเฟซนะคะทุกคน สวยงามนะคะ โอ้ยสูงมากค่ะ ในภายในนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้เข้าไปในภายใน ตึกโน้นนะคะ ตึกโน้นเข้าไปไม่ได้นะคะทุกคน สวยงามนะคะพี่ๆเพื่อนๆ พระราชวัง แต่ก่อนนะคะ โอ้ยเขาก็เข้าไปดูได้เนี่ยข้างในโน้นอ่ะ เห็นไหมคะทุกคนเขาเข้าประตูนั้นน่ะ แอดไม่รู้นะคะ อันนี้ออกมาข้างนอกนะคะทุกคน เดนมาร์กเบร นี่นะคะ ออกมาข้างนอก เป็นบ้านเก่า Hi พ่อใหญ่ Hello Say hello.
Hello.
Everyone <laughs> in the world. <laughs> ลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone.